นางเอกดาวรุ่งเผยแฟนหนุ่มรุ่นพี่ดูแลดีค่ะ เปิดตัวแล้วโดนแซวกันรัวๆ เปิดตัวแล้วโดนแซวรัวๆค่ะสำหรับคู่รักร่วมช่องเบอร์ล่าสุด เจมมาและพายรินลดา เรียกได้ว่านาทีนี้ ตัวติดกันหนึบหนับอยู่ในช่วงคลั่งรักมาก ล่าสุดสาวพายโดนถามถึงความรักครั้งนี้เป็นครั้งแรก โดยเจ้าตัวได้เผยว่า พี่เจมดูแลดีมากค่ะ มาตั้งแต่ก่อนจะคบกันแล้ว พี่เจมมีมุมที่น่ารักมากๆ เป็นคนที่น่ารักเลยแหละ แต่ทุกคนอาจจะไม่ค่อยชิน เพราะปกติอาจจะเคยเห็นเขาในมุมนิ่งๆ มากกว่ารู้สึกขอบคุณที่เขาน่ารักกับพายด้วย ดูแล take care ดี ตั้งแต่ก่อนที่จะคบกันอีก ก่อนที่ตัดสินใจคบเป็นแฟนกัน ก็ไม่ได้มีโมเมนต์อะไรพิเศษ เพราะรู้จักกันมานานมากแล้ว แค่คิดว่าถึงเวลาที่เหมาะสมแล้ว และพายก็มีความรู้สึกดีๆให้กับเขาเหมือนกัน เท่าที่คุยกันมาก็รู้สึกว่าเขาเข้าใจเราและเราก็เข้าใจเขา และเขาก็เป็นกำลังใจที่ดีมากๆสำหรับทุกเรื่องในชีวิต รู้สึกว่าคุยกันข่าวแล้วเรารู้สึกสบายใจ คุยภาษาเดียวกัน รู้สึกว่าคลิกกันดี และตั้งแต่คบกันมาประมาณครึ่งปี ก็ไม่เคยมีเรื่องให้ทะเลาะกันเลย เพราะต่างคนต่างรู้จักข้อดีและข้อเสียของกันและกันมาหมดแล้ว ตั้งแต่ก่อนที่จะคบกันก็เลยไม่ต้องปรับตัวอะไรกันมากค่ะ